สำหรับการเลือกใช้เทอร์โบเบนซินและดีเซลผมว่าสมัยนี้มั่วหมดคราวนี้มาดูกันว่าเทอร์โบดีเซลกับเทอร์โบเบนซินจริงๆมันต่างกันยังไงมาอย่างแรกดูก่อนเทอร์โบดีเซลนะส่วนมากแล้วยอดใบอยู่ที่ห้าสิบสี่มิลคนทั่วไปเรียกว่าคือใบห้าสิบสี่ถูกไหมถ้าเกิดเป็นตระกูลดีเซลแล้วฐานใบเขาค่อนข้างจะกว้างอยู่ประมาณแปดสิบสองแต่ถ้าเป็นตระกูลของเบนซินอันนี้ห้าสิบเหมือนกันแต่ฐานใบแค่หกสิบแปดยอดใบขนาดเท่ากันห้าสิบเหมือนกันแต่การใช้งานแตกต่างชัดเจนถ้าเกิดคุณเอาเทอร์โบตระกูลดีเซลไปใส่ในเบนซินปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า mapping ของตัวคอมเพรสเซอร์ map มันจะสั้นมากหมายความว่ามันมีช่วงใช้งานที่แคบเพราะว่าอะไรเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบของดีเซลออกแบบมาเพื่อให้ช่วงทำงานที่มันไวมันติด boost ไวมันปั่น boost ได้เร็ว boost สูงต้องใช้คอมเพรสเซอร์ที่ฐานใหญ่แบบนี้ถ้าเกิดคุณใช้ในรถเบนซินปุ๊บหนึ่งคือ power band มันจะแคบสองคือโข่งของพวกดีเซลมันจะค่อนข้างเล็กดังนั้นคนใส่พวก แอล สิบห้า ดี สิบหก พอไปใส่ เอฟ ห้า แล้วปุ๊บอย่างแรกปัญหาเกิดขึ้นก็คือไอเสียจะร้อนมากสองคือ power band มันจะแคบอัดไปปื๊ดแป๊บเดียวห้อยหมดแล้วเพราะว่าคอมเพรสเซอร์ wheel ไม่ได้ออกมามาสำหรับรถยนต์เบนซินโดยเฉพาะครับนี่คือปัญหาเกี่ยวกับการนำเทอร์โบของดีเซลไปใช้กับเบนซินถามว่าใช้ได้ไหมได้แต่มันไม่ดีจุดที่สองมาดูกันเรื่องของใบหลังตระกูลของเทอร์โบพวกเบนซินจะใช้ใบค่อนข้างเปิดใบเปิดหมายความว่าอะไรคือมันโค้งน้อยเรียกว่าใบเปิดใบเปิดไอเสียจะออกได้ความร้อนจะไม่อั้นนี่คือเรียกว่าเรียกว่าใบเปิดตระกูลเบนซินพอเป็นตระกูลดีเซลเป็นลักษณะใบปิดแบบนี้โค้งเยอะเรียกว่าใบปิดใบปิดก็คือตระกูลดีเซลชอบใช้กันเพราะว่าทำ boost ได้เร็วทำ boost ได้สูงแต่มันเหมาะกับเทอร์โบที่มีช่วง boost สั้นๆใช้งาน power band แคบๆความร้อนจะออกไม่ได้นี่คือความแตกต่างระหว่างเทอร์โบเบนซินและเทอร์โบดีเซลอย่างต่อไปก็คือตระกูลของเทอร์โบเบนซินกับดีเซลที่ต่างกันเจนก็คือว่าตระกูลของเทอร์โบเบนซินคุณใช้ boost น้อยต้องการ power band กว้างติด boost ไวดังนั้นเทอร์โบ ball bearing จะเหมาะสำหรับตระกูลเบนซินเพราะว่าใช้ boost ที่น้อยเทอร์โบ ball bearing ไม่เหมาะกับการใช้ boost เกินสามสิบห้าปอนด์หรือสามสิบปอนด์ไม่ควรจะใช้ boost เกินนี้คือใช้ boost เกินนี้แนะนำเป็นแบบ boost แกลลอนปกติทั่วไปดังนั้นรถดีเซลถามว่าใช้ได้ไหม ball bearing ใช้ได้แต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับรถดีเซลโดยตรงเพราะว่า boost รถดีเซลต้องการใช้เยอะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นดีเซลที่เป็นรถบ้านขับแค่ boost ไม่เกินสามสิบห้า ball bearing คุณสามารถใช้ได้นะครับสำหรับเทอร์โบตระกูลเบนซินแล้วนอกจากขนาดใบหน้าใบหลังที่มีตัวเลือกมากมายตั้งแต่ สี่สิบแปด ห้าสิบสี่ ห้าสิบแปด หกสิบสอง แล้วตระกูลเบนซินจะมีความละเอียดอ่อนเรื่องของโข่งที่มากกว่าตระกูลดีเซลดีเซลส่วนมากคืออาจใช้โข่งขนาดเดิมหกสิบสอง up บง up ใบขึ้นได้แรงม้าเปลี่ยนแน่นอนแต่สำหรับตระกูลเบนซินแล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้โข่งขนาดเท่าเดิม up ใบขึ้นมันจะไม่แรงเหมือนพวกตระกูลดีเซลเพราะเขาต้องการ flow ออกที่มันมากกว่าดังนั้นตระกูลเบนซินจะมีความละเอียดอ่อนในการเลือกโข่งที่มากกว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมเทอร์โบแต่ละรุ่นที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นสี่แปด ห้าสี่ ห้าสองพวกนี้จะมีโข่งให้เลือกหลายขนาดถึงแม้ว่าจะเป็นใบหลังขนาดเดียวกันก็ตามอย่างเช่นใบหลังห้าสิบสี่จะมีโข่งให้เลือกตั้งแต่เบอร์เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดมีเบอร์ตรงนี้ให้ดูอย่างนี้คือเบอร์ เอส แปดหนึ่ง ก็คือเบอร์แปดสิบเอ็ดนะครับดังนั้นในตระกูลใบห้า สี่ คุณก็สามารถเลือกโข่งได้ทุกขนาดว่าเป็นโข่งเบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด เลือกได้หมดสำหรับตระกูลเทอร์โบ ball bearing เรามีขนาดให้เลือกหลายขนาดตามขนาดของใบหน้า ซึ่งใบหน้าแต่ละอันก็จะมีฝาประกบกันไม่เหมือนกัน เอ อาร์ ของฝาก็ไม่เหมือนกัน รุ่นปกติ standard ที่เรามีก็คือจะมีตั้งแต่ สี่แปด ห้าสี่ ห้าแปด หกสิบสอง หกสิบหก แต่ถ้าเกิดต้องการขนาดที่มันใหญ่กว่านี้จะเป็น custom size สั่งตัดไม่ว่าจะเป็นใบหน้าใบหลัง คุณสามารถสั่งตัดสั่งประกอบได้ โข่งหลังสามารถสั่งเข้าขนาดโข่งทุกใบได้หมดเลยสำหรับสาย benzene ที่คิดว่าเคยใช้เทอร์โบของดีเซลอยู่อยากจะลองเปลี่ยนมาใช้แบบ ball bearing และเป็นใบหน้าใบหลังของ benzene โดยเฉพาะ คุณสามารถติดต่อมาสอบถามเรื่องขนาดของเทอร์โบปรึกษาก่อนได้ หรือมาดูตัวจริงๆที่ร้านได้ครับ เข้ามาปรึกษาก่อนว่ารถคุณเป็นเครื่องขนาดเท่าไหน boost ขนาดไหน รถซิ่งหรือว่ารถใช้งานตามบ้านตามอะไรค่อยว่ากัน